กล่าวสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดสโตร์ไทยนะทั้งสองระบบเลยนะครับผม ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพเนี่ยมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักเรานะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับผม ฝากด้วยกับ เอ เอฟ เค Journey นะฮะ Wuthering Waves Sword of Cavalier นะฮะและอีกเยอะแยะมากมาย Genshin Impact ที โอ เอฟ Free Fire พับ จี มีโปรโมชั่นทุกวันนะ เอา วี ก็เช่นกันนะฮะ สำหรับบอลทุกเวอร์ชันและนล็อกนะยิ่งเติมยิ่งถูกร้านเรานะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะ ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ดูเกมนี้ก่อนนะ เกมนี้เหมือนเราจะเลี้ยง monster นะหรือยังไงนี่แหละนะ เออแล้วก็น่ารักดีนะผม ภาพก็โอเคเลยนะแล้วก็จะเดี่ยวๆกับบอสด้วยนะหรือ ศัตรูนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศพิกเซลน่ารักน่ารักแบบสมัยใหม่นะฮะ แล้วมันดีตรงที่มี store ไทยมีเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ เออใครจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็รอดูนะ นี่ถ้าเราตายแล้วก็จะเป็นปลาวาฬตัวที่สองนะ นี่มันก็จะให้เลือกแล้ว อ่ะเจ๋งไหม เหมือนโปเกมอน แบบใหม่นะดูดิ จะเอาใครล่ะ รูปแบบไหนนะผม ของแว่นไหม หัวดำดีกว่าเนาะเท่ป่ะ นี่เราก็ใส่ชื่อไปนะ เอาเฮ้ย <laughs> ใส่ชื่อตรงไหนวะเฮ้ย เฮ้ยไม่กดไม่ได้วะ ใส่ชื่อก่อนแล้วค่อยเลือกนะ นี่ใส่ชื่อก่อนแล้วค่อยเลือก นี่ครับผมแล้วก็ จะให้เลือก ตัวเริ่มต้นอะไรเงี้ยนะครับ จะเอาใคร หัวเขียวไปเลยแล้วกัน <laughs> เออประมาณหัวเขียวแล้วกันไอ้น้อง อันนี้ไม่น่าใช่ตัวเรานะ แม่งเหมือนเล่นเกมบอยเลยอะ Nintendo ล็อบ อะไรวะ Easy Room Warehouse อันนี้อะไรอะ อะไรวะ เหมือนการฟักไข่นะผม อ๋อเราเลือกมาแล้วต้องฟักด้วย ไม่งั้นก็ไปไม่ได้นะ เพราะไม่มี monster เฮ้ยฟักนานจัง ฟักไข่ อันนี้ล่ะ ยังไม่มีคนนะ ต้องฟักให้เสร็จละมั้งผมว่านะนี่ เล่นแบบไหนปะเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วเว้ย เสร็จยังนี่ ยังไม่เสร็จเลยครับผม ชาติไหนจะเสร็จวะเนี่ย <laughs> เออ เสร็จแล้ว นี่ที่เราได้มานะครับ เอาลงไป อ้าว ไอ้ยะ อะไรครับเนี่ย <laughs> งงว่ะ ออกจากหน้านี้ยังไงด้วยเนี่ย เออ ออกไป อันนี้เป็นเหมือนศูนย์ ฟักไข่ของเรานะฮะ ไป ฟักเสร็จแล้วก็ ตะลุยเลย ผมมีไข่มาให้ด้วยนะฮะ ให้ฟักนะฮะ ไป เดี๋ยวค่อยฟัก ลุยก่อน ดูเกมเพลย์ก่อนนะฮะ ด่านแรกครับ อย่างกับท่อมาริโอนะฮะ โอ้โห คือมันมีคนอยู่ข้างในนะ เห็นขาไหม มีกระโปรงด้วย แต่หัวมันใส่อะไรคลุมไม่รู้นะ ดูดิ เลือกผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย ด่านสองครับผม ทำไมนั่นก็ไปฟักไข่เพิ่มนะฮะ เออ เราไปไปฟักทิ้งไว้ดีกว่าที่เราได้มานะ ได้ของจากไอ้นั้นมาเนาะ เนี่ย ตอนนี้เราจะมีตัวเดียวอยู่นะ ก็สวยไปอีกแบบนะครับผม ก็ไม่ได้ อะไรมากมาย เบาๆสมองนะ นี่ดูท่าไม่ตาย ห้าสิบเอ็ดเอง แต่ไม่รู้ว่าจะอัพยังไงนะ มันจะไม่สอนเลย เดี๋ยวผมออกไปฟักไข่ไว้ก่อนดีกว่า รับเมลก่อนนะฮะ ของขวัญ อืม แจกมาอีกแล้ว แล้วก็ กล่องนะฮะ อ้าว เปิดได้เลยเหรอ ได้อะไรไม่รู้นะ คิดตันห้าร้อย อันนี้ต้องไปฟักนะฮะ โอ้โห ฟักเสร็จแบบยังไวด้วยครับ ได้มังกรเนี่ยผม เออ เฮ้ย ในช่วงแรกมันฟักยากเพราะว่าเป็นการแนะนำนะ ตึบตึบตึบมีอะไรแจกไหมไม่นะ อัพ ก็ยังไม่มีเนาะ ลุยก่อนแล้วกันนะ เนี่ยมีสองตัวไม่ต้องกลัวตายนะได้มังกรมาตัวหนึ่ง เอ้ยไอตัวผู้ชายหัวขาวนี่เท่ว่ะ ไอเราก็หมุนสู้อยู่นะ <laughs> เบาเบาเนี่ยอ้าวเป็นแพ้ว่ะ ไปครับไป อ่าเอาให้จบด่านห้า อืมนี่ตัวอะไรครับเนี่ย monster มันก็ทำดีนะพิกเซลแบบ แปลกๆนะตัวเท่ๆก็มีนะดูอย่างตัวผมแม่งแปลกไหม เออตัวอื่นเท่หมดนะเอาไอ้ตัวนี้มา หมุนเป็นลูกข่างเลย ผ่านได้ครับ ชิล นี่ด่านสุดท้าย นี่ทำไมผมไม่เลือกไอ้เจ๊นี่มาวะ เออหมัดไฟเนี่ย <laughs> หากากเลย มาแล้วครับมังกรจิ้งเหลนน้อยผม ต้องต้องให้จิ้งเหลนน้อยออกโรงนะเท่อยู่นะมังกรนะ อ้าวจบด่านแล้วไปไหนต่อ ให้เลือกเองเหรอ ผมก็เพิ่งหัดเล่นนี่แหละ เล่นให้ดูสดๆเลยนะเวลาอัดคลิป ไม่มีการเล่นมาก่อน ได้อรรถรสจริงๆนะครับผม ใส่ไป จัดไป อย่าให้เสีย แม่งถ้าแพ้พึ่งก็ไม่ใช่นั่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวคงจะเอ่อ ให้อัพนู่นอันอ่าอัพเวลนั่นแหละนะครับประมาณนั้น โชว์ดี ช่วงนี้เป็นหวัดไม่สบายเนี่ย อากาศ อะไรของมันก็ไม่รู้ เอ่อร้อนฝนตกกลางคืนชื้นเนี่ย น้ำมูกน้ำตาไหลหมดแล้ว บางคนแม่งน้ำท่วมไม่พอน้ำท่วมอีกต่างหาก เป็นใครไม่พอน้ำท่วมเนี่ยโอ้โห เสียวๆนะ โควิดระบาดอยู่นะ ระวังกันด้วยนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ก็ บรรยากาศดีอยู่นะพิกเซลสมัยใหม่แล้วก็ ก็เล่นไปสนุกสนุกไม่เครียดนะสะสมตัวละคร monster นะคล้ายโปเกมอน แต่ดีกว่า เพลินกว่านะ เนี่ยมันมีตัวที่มันไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะตัวเท่ๆอันนี้มันเป็นงู ไม่ใช่งูเหลือมมันจิ้งหรีดนะมี จังไว้ด้วยนะ โอ้โหดูฝั่งเขา ฝั่งบอทโคตรเท่นะผมคงจะไม่รอดนะ ดูมันยิงเลเซอร์ แต่แถบพลังเราเลเวลโอตายเลยครับผม อ่า buy skill book อ่าก็กลับไปอัพนู่นนี่นั่นนะ อี เอ็กซ์ พี น่าน่าจะอัพ ไม่รู้อัพยังไงนะต้องซื้อด้วยเพชรโอ้โหอะไรขนาดนั้น <laughs> เฮ้ย จริงเหรอวะเนี่ย เอช พี Store ห้า ห้า Double อี เอ็กซ์ โอ้เจ็ดร้อย เอองงถ้าเล่นเป็นก็ไม่งงหรอกแต่ว่าผมงงอะ ทำไมไม่ต้องมาให้ซื้อหรือเซลล์วะ ลองจักจึกดิฮะ ซื้อว่ะ เงินหาย เออ อัพตรงไหนมันก็ไม่บอกด้วยนะ อันนี้เปิดกระชานะฮะ โก โอ้ก็เข้าใจยากอยู่นะผมก็ไม่เคยเล่นว่ะ มีกระชาอยู่สามสิบใบนะ ลองดูดิ คือได้ตัวเทพมา อัดสามตัวน่าจะผ่านได้ ต้องทำความเข้าใจหน่อยครับผม ไหนวะตัวเรา เนี่ยเหรอ ใช่เหรอวะ เปิดหมดแล้ว ได้ตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ถ้าเปิดอีกต้องใช้โอ้หลายใบเลย สองร้อยเพชรหมดตูดแล้วที เอ๋อันนี้ตู้ม่วงตู้ทองไม่มี อ้าว แล้วเราจะเปิดใบฟ้าได้ยังไงอ่ะ เออจัดไป น่าจะเป็นตู้กากสุดแล้วอันนี้ อ๋อ สิ่งที่ได้คือพวกนี้อ๋อ อีกทีดิ ไปดูผลประกอบการเนี่ย อาขีดอารีนาเปิดแล้วยังไว เฟนไอ้เหี้ยอัพตัวละครมันไม่เห็นไปตรงไหนวะ <laughs> เออเกมไม่งงๆเว้ย เนี่ยมันน่าจะมีเข้าตัวละครเรานะ น่าจะเข้าที่แลบอย่างเดียวทุกอย่างน่าจะอยู่ที่แลบ ตลอดผมว่านะ มันบอกให้เข้ามาเหมือนเอาอะไรสักอย่าง อ๋อด่านยาก ด่านยากก็เปิดไวเกิลนะฮะ กด skip ข้ามได้ด้วยโอเค เนี่ย <laughs> กด skip ข้ามได้อย่างไว เล่นยากเอาเรื่องนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับสำหรับเกม เออเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ